สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงหุ้น OR ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นมหาชนนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้กำไรมาเยอะแยะเลยนะคะในวันที่เขาออกหุ้น IPO วันแรกนะคะ สุดยอดมาก แต่ว่าตอนนี้ราคามันยังดูแบบไม่ค่อยไปไหนหลายๆคนก็เลยมีคำถามส่งเข้ามาเยอะว่าหุ้น OR มันจะไปในทิศทางไหนมันเป็นยังไงทำไมถึงเป็นเหตุการณ์แบบนี้ทำไมถึงไม่ขึ้นไปถึงเป้าอะไรแบบนี้นะคะคำถามเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมารวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะว่ามันเป็นเพราะอะไรมีข่าวอะไรนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวกราฟเองเนี่ยแนวโน้มของเขาจะไปในทิศทางไหนนะคะแนวรับแนวต้านให้ไว้ที่เท่าไหร่เรามาดูกันเลยค่ะ มาดูข่าวล่าสุดกันก่อนนะคะทางปตท.น้ำมันและการค้าปลีกหรือว่า OR ก็ได้มีการโชว์ผลงานในครึ่งปีแรกของปี 64 ว่าเขามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 7,228 ล้าน ซึ่งโตเกิน 100% ไปแล้วนะคะถ้าเกิดเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 63 ในขณะที่ไตรมาสที่ 2 ปี 64 ค่ะมีรายได้อยู่ที่ 118,708 ล้านบาทแล้วก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,225 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะแต่ทีนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมองเห็นภาพกำไรเยอะแค่ไหนนะคะแต่ว่าเขาก็มีข่าวที่มาทำให้แบบหลายๆคนเนี่ยกังวลนะคะก็คือในเรื่องของแผนขยายปั๊มทั้งในและก็ต่างประเทศที่ต่ำกว่าเป้าเล็กน้อยนะคะโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยได้มาจากทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่าคุณจิราพรขาวสวัสดิ์นะคะ ทางคุณจิราพรเองนะคะก็ได้กล่าวว่าในปีนี้การลงทุนยังสามารถที่จะเดินหน้าตามแผนได้ค่ะยกเว้นเพียงการขยายสาขาในเรื่องของการบริการน้ำมันในประเทศที่ลดลงต่ำกว่าเป้าจากเดิมนะคะเขาก็มีการคาดการณ์ว่าจะเปิดให้บริการในปีนี้เพิ่มอีก111แห่งแต่น่าจะทำได้เพียงแค่ 95 แห่งค่ะแล้วก็การขยายสาขาในต่างประเทศก็คาดว่าจะลดลงจากแผนเช่นเดียวกันนะคะโดยการแบ่งเป็นการขยายสถานีบริการน้ำมัน 45 แห่งจากเดิมเนี่ยอยู่ที่เป้า 52 แห่งแล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนนะคะ 51 แห่งจากเดิมเนี่ยคาดการไว้ว่าจะมีคาเฟ่อเมซอนเพิ่มขึ้นมา 56 แห่งนะคะก็ลดลงไปประมาณแค่ 5 สาขาเท่านั้นนะคะแต่ว่าจริงๆ 5 สาขาเนี่ยก็เป็นเงินที่เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชม และถ้าพูดถึงการเปิดคาเฟ่อเมซอนในประเทศไทยก็ยังสามารถที่จะทำได้ตามแผนนะคะอยู่ที่ 420 สาขา แล้วก็ร้าน Texas Chicken จำนวน 20 สาขารวมไปถึง Fit Auto ที่ยังเปิดได้ตามปกตินะคะคือ 10 แห่ง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะก็เป็นข้อมูลจากวันที่ 30 มิถุนายน 64 นะคะ ซึ่งทางบริษัทก็มีสถานีบริการน้ำมันภายใต้แบรนด์ PTT Station จำนวนทั้งสิ้น 2,367 สถานีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านคาเฟ่อเมซอนจำนวนทั้งสิ้น 3,729 สาขา ร้านค้าสะดวกซื้อ 2,118 สาขา แล้วก็มีร้าน Texas Chicken จำนวน 81 สาขานะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีสถานีชาร์จไฟ EV ใน PTT Station จำนวนทั้งสิ้น 31 แห่ง โดยเขาก็จะมีแผนขยายนะคะให้ครบทั้งสิ้น 100 แห่งภายในปี 64 ค่ะ ส่วนทางด้านปริมาณการขายของนะคะ ธุรกิจสถานีบริการปีนี้ก็คาดว่าจะต่ำกว่าปีก่อนเล็กน้อยเนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะ ที่ส่งผลให้ยอดขายในส่วนของตลาดพาณิชย์ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มน้ำมันอากาศยาน มีปริมาณการขายที่ลดลง แต่ว่าเขาก็บอกว่ากลุ่มดังกล่าวเนี่ยสัดส่วนเพียงแค่ 10% นะคะ จึงส่งผลให้ ตัวยอดขายรวมเนี่ยกระทบเพียงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าหากโควิด -19 ถึงจุดสูงสุดในช่วงก่อน ต้นเดือนกันยายนนี้นะคะ เขาก็เชื่อว่าจะทำให้สถานการณ์คลี่คลาย แล้วก็การจับจ่ายใช้สอยและเดินทางจะมีโอกาสที่จะกลับมาทำให้เขาขายดีขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 4 เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 ปี 2064 นี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยทาง OR เองค่ะ เขาก็มีแผนเจรจาซื้อธุรกิจ แล้วก็ร่วมทุนนะคะ รวมทั้งสิ้น 10 บริษัทค่ะ ในกลุ่มอาหารแล้วก็ดิจิทัลนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปตามแผนภายใน 5 ปีข้างหน้า คือเขาวางแผนตั้งแต่ปี 64 ปีนี้นะคะ ไปจนถึงปี 68 ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริง เขาก็คาดว่าจะส่งผลให้กำไร ก่อนหักภาษีค่าเสื่อม แล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายของธุรกิจนอนออยก็จะเพิ่มระดับขึ้นเป็น 35% ค่ะ จากครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ ที่อยู่ราวๆ 18.3% และก็ในธุรกิจต่างประเทศก็จะมีสัดส่วนของกำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 12-13% และก็แน่นอนเลยค่ะว่าปีนี้นะคะ ครึ่งปีแรกเนี่ยเขาได้กำไรมาแล้ว 3.3% และส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะมาจากธุรกิจที่เป็นน้ำมันราวๆ 52% ค่ะ ซึ่งลดลงจากปัจจุบันที่มีสัดส่วนเกือบ 70% ค่ะ ส่วนทิศทางการดำเนินธุรกิจในครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะ OR เนี่ยก็ถือว่าเขาเจอความท้าทายอย่างมากค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องฝ่าวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทาง OR นะคะเขาก็บอกว่าเขายังคงมุ่งเน้นการลงทุนในส่วนที่เกี่ยวกับการรองรับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปจากวิกฤตโควิด -19 แต่ทีนี้เนี่ยเราฟังแบบนี้เราอ่านแบบนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่า อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าในไตรมาสต่อๆไปเนี่ยเขาจะสามารถทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไอจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกราฟกันบ้างค่ะ มาดูกราฟกันเลยนะคะสำหรับตัว OR เนี่ยก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะ เพิ่งเข้ามาปีนี้เองนะคะ แล้วก็ราคาที่เขาทำขึ้นไป สูงสุดนะคะอยู่ที่ 36 บาท 50 สตางค์หลังจากนั้นนะคะก็ลงมาเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะแต่ก็ยังไม่ขึ้นไปถึงจุดไฮเดิมสักทีนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยวันที่ 20 สิงหาคมที่ไออัดอยู่นะคะราคาปิดอยู่ที่ 29 บาทแต่ถามว่าปิดแบบนี้สวยไหมถือว่าสวยอยู่นะคะราคาก็ยังยืนอยู่ได้เหนือเส้นค่าเฉลี่ยค่ะแล้วก็ดูแล้วสดใสนะคะมีโอกาสที่น่าจะขึ้นต่อได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพอเราเข้ามาดูแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดให้ไอ้ตั้งแนวรับแนวต้านใช่ไหมคะสำหรับแนวรับนะคะมองว่าน่าจะอยู่แถวแถว28 บาท 28 บาท 50 ให้แนวรับไว้แถวแถวนี้นะคะแล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ 29.75 ซึ่งตัวนี้นะคะก็มองว่าถ้าเกิดขึ้นไปแตะได้แล้วก็ทะลุขึ้นไปได้ก็น่าจะขึ้นต่อแต่ถ้าเกิดไม่ได้แน่นอนว่าต้องมีการพักตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาจังหวะนะคะถ้าเข้าไปซื้อเนี่ยก็ลองดูนะคะว่าตัว PE เขาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะไม่ต้องเดี๋ยวให้หาให้นะคะ หามาให้แล้วนะคะตัว PE ถ้าเป็นจากวันที่ 19 สิงหาคมนะคะ PE เนี่ยจะอยู่ที่ 25.15 เท่า PBV นะคะอยู่ที่ 3.49 เท่าค่ะแล้วก็อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 0.34% ซึ่งตัว PE เนี่ยจะเป็นตัวบอกได้ว่าหุ้นตัวนี้ราคาแพงหรือว่าถูกอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอา PE ของหุ้นตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับหุ้นอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจเดียวกันนะคะว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยมันมีกี่เท่าแล้วก็ตัว OR เนี่ยแพงมากกว่าคนอื่นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดถูกกว่าคนอื่นเนี่ยก็เท่ากับว่าเจ้าหุ้น OR นะคะราคายังถูกอยู่น่าสนใจนะคะแล้วก็งบการเงินก็สวยนะคะยังไงก็สามารถที่จะติดตามกันได้ค่ะสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะลองเอาไปทำการบ้านกันต่อดูค่ะสำหรับข้อมูลข่าวในคลิปนี้นะคะทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ในเว็บไซต์ของ efinancethai.com ค่ะแล้วก็คลิปนี้ไอ้ไม่ได้ชี้นำว่าคุณจะต้องไปซื้อหรือว่าขายหุ้นตัวใดนะคะเพียงแต่ว่าเรายกขึ้นมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นเพราะมีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะแม้กระทั่งในแฟนเพจเองนะคะก็มีคนเข้ามาถามว่า OR มันจะไปยังไงเนื่องจากว่าคือตอนที่มันเข้ามาในตลาดเนี่ยเป็นหุ้น IPO นะคะก็ค่อนข้างที่จะฮอตฉามากนะคะวันนี้ก็เลยโอเคเอามาตอบกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ค่ะหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้ววันนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Money Hero นะคะได้ผลิตคลิปและก็คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะและก็ขอฝากช่องทางในการสนับสนุน Money Hero ด้วยนะคะนั่นก็คือบัญชี Donate ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้หรือจะคลิกเข้าไปที่คำว่าสมัครค่ะคุณก็จะได้รับนะคะเป็นแพ็กเกจให้ได้เลือกไม่ว่าจะเลือกแพ็กเกจไหนนะคะคุณก็จะได้รับหุ้นการบ้านทุกสัปดาห์พร้อมกับคลิปที่เราเปิดให้ดูเฉพาะสมาชิกเท่านั้นค่ะสุดท้ายนะคะขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองไม่ว่าจะเป็น Instagram ทัทิชาจตุรบุญค่ะ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยให้ขอให้ทุกท่านลงทุนโดยใช้สตินะคะ แล้วก็สนุกสนานกับการเทรดหุ้น ถ้าเกิดใครที่ต้องออกไปข้างนอก เราก็ยังคงจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่าลืมนะคะ ใส่แมสแล้วก็ทาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันตลอดเวลาด้วยนะคะ แข็งแรงปลอดภัยกันทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ